ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสมใจชาญศิลป์อายุ 59 ปี ปัจจุบันมีอาชีพค้าขายข้าวกล่องเร่ขายตามบ้าน บางครั้งก็ทำโรตีกรอบขายค่ะ
คุณสมใจเกิดในครอบครัวที่ทำอาหารเก่ง จนสามารถทำการค้าเลี้ยงชีพ
ที่มาขายก๋วยเตี๋ยวก็เพราะว่าป้าเขามีฝีมือเขาทำอร่อยข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงบะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟป้าเขาจะทำได้หมดพอดีป้าเนี่ยแกป่วยเป็นเส้นเลือดสมองแตกตอนหลังๆมาเงินที่รักษาแกก็เริ่มหมดก็เลยต้องมาเริ่มขายของกับมะในสองคน
คุณพ่อก็พักแล้วก็เป็นเรากับมามะกับมะใช่ไหมทำงานกัน
ค่ะ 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 ช่วยกันสองคน อันนี้พอมามีลูกสาวคนที่สอง
สามีก็ยังไปไปมามาเหมือนเดิม
ไปไปมามาแต่นานๆค่ะนานๆมาทีหนึ่งบางทีก็มาวันหรือสองวันจะมาช่วง
6-7 เดือนมาที
นี่ขนาดนานๆมาทิ้งได้ลูกคนที่สอง
เทศกาล
มาเยี่ยมไม่เสร็จ
มาเยี่ยม
ค่ะเยี่ยม
มาเยี่ยม
ค่ะ
ตอนที่บอกว่ามีคนมาบอกว่าเห็นสามีเธอไปนู้นไปนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เคยแบบคุยกับเขาไหมคะ
เคยถามเขาก็ปฏิเสธ ตอนหลังๆมา มีผู้หญิงโทรมามันทะเลาะกันไงผู้หญิงคนนั้นทะเลาะกันกับสามีนี่แหละอันนี้
อ๋อโทรมาหาคุณใจ
เลยโทรหาเลย
ค่ะ เขาก็เลยว่า พี่ใจหนูน่ะเป็นแฟนใหม่
พี่ใจด้วยนะ เราไม่รู้สึกอะไรหรอ
ช่วงนั้นหนังเรื่องเมียหลวงเล่นพอดี <laughs> ไม่รู้สึกอะไร
โอ้มาแล้วเมียหลวง
เราก็สวมบทเมียหลวงเลยเราต้องคีปคูลเราต้องนิ่งต้องรักษาอาการใช่ไหม
ค่ะเราก็เลยถามว่าเอ้าแล้วโทรมาบอกทำไม ก็อยู่กับหนูทุกวันทุกวันเขาไปทำผู้หญิงอีกคนหนึ่งท้อง
เอา
อ้าว
ขึ้นไหมอย่างงี้พี่ใจขึ้นไหมล่ะ
เราก็นั่งหัวเราะนะเราไม่คิดว่ามันจะมาตรงกับหลังเรื่องเมียหลวงพอดี
แจ็คพอต เมียหลวงกำลังมาด้วยตอนนั้น
ดีเว้ย
ค่ะมีคนบอกเยอะครั้งแรกเราก็ตกใจอยู่แต่ทีนี้เราก็ไม่เห็นด้วยตาไงถ้าไม่ทิ้งเรานี่เขาก็ไม่ได้ว่านะคนที่สองนะแต่ว่าถ้าไปอยู่คนที่สามคือเขาเลิกเลย แล้วเขาก็เลิกจริงๆคือไล่หนีเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่า พ่อน้องกิฟเขาก็ไปมีคนใหม่เนี่ยเขาเดี๋ยวนี้เขาอยู่ด้วยกันเขามีลูกสองคนอ่ะ
ไอ้คุณใจป้าทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะเย็นตาโฟนี่แกขึ้นชื่อเลย
อ๋อขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมู
ก็ได้วิชากับแกอยู่แต่ว่าเราไม่มีหน้าร้านเราก็
เคล็ดลับสูตรเด็ดของแบบเย็นตาโฟของสูตรป้าคืออะไร
น้ำมันจะเข้มข้นน้ำซอสเราเนี่ยเราจะปรุงเอาเอง
ซอสเย็นตาโฟ
ค่ะซอสเย็นตาโฟจะเข้มข้น
ซอสเย็นตาโฟเขาใส่อะไรบ้างทำไมมันต้องเป็นสีชมพูด้วยอ่ะพี่ใจหนูไม่เข้าใจ
มัน
ตั้งแต่เด็กๆแล้วสีอื่นได้ไหม
เต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้ป่ะ
เต้าหู้ยี้ค่ะ
ช่วงหลังเลยมีเย็นตาโฟน้ำดำไง เจ้าใหม่เป็นเย็นตาโฟน้ำสีดำ
หรอ
ตอนนี้กำลังแบบกำลังฮิตใน
ทำไมเป็นสีดำอ่ะ
TikTok เลยเขาบอกว่ามันทำแบบทำให้แปลกกว่าสีแดงเพราะคนจะติดสีแดงแต่ตอนนี้กลายเป็นสีดำแล้วทุกวันนี้พี่ใจมีโอกาสได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่ได้ทำเลยค่ะเพราะว่ามันไม่มีหน้าร้าน
ต้องมีต้นทุน
เราก็มาทำเปลี่ยนเป็น ใส่ซาเล้งเลาะ
อืม
แล้วก็ทำข้าว
อ๋อทำเสร็จแล้วไปส่งเขาหรือไง
ค่ะทำเสร็จปั๊บเราก็ไปส่งตามธนาคารมั่งหรือไม่ก็เป็นร้านค้าร้านขาย
เดี๋ยวนะ อันนี้คือตอนช่วงนี้แล้วปัจจุบันแต่หนู
ช่วงนี้แล้วค่ะปัจจุบัน
ขอย้อนกลับไปอีกนิดเดียวก็คือหลังจากที่สุดท้ายป๊าก็จากไปแล้วเราก็เลิกกับสามีตั้งแต่วันที่
ค่ะ มา
มี
สาย
เลิก
คนโทรมาเลยไหม
ปริศนา
กับสามีตอนที่คลอดลูกคนที่สองนะคะ
คลอดแล้วหลังจากพอมีผู้หญิงโทรมา
ค่ะ
ก็ยังอยู่ต่ออีก
ก็ยังอยู่ต่อเป็นปีอ่ะแล้วก็เราก็บอกว่าให้เขาเลือกเอา
อ๋อ
อืม
ระหว่างคนนั้นคนนี้เขาบอกว่า คงเลือกไม่ได้หรอกเขาคนนั้นก็เป็นเมียเขาเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยว่าเอางี้แล้วกันถ้างั้น เธอไปแล้วกัน
อืม
ฉันขออยู่กับลูกแต่นี้
พอเลิกกันไปเสร็จเรียบร้อยร้านที่ทำกับม้านี่ก็คือพอป้าไม่ได้อยู่แล้วเราขายที่เดิมเราทำเหมือนเดิมต่อไม่ได้เหรอคะพี่ใจ
ช่วง ค่ะ มันเขาขอบ้านคืน
อ๋อ
ก็เลยได้ย้ายบ้าน ไปอีกหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นเขาเจ้าของเขาขอคืนค่ะพอมาแกเสียแล้วเขาก็ไม่เกรงใจแล้วไง
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะแต่เก่าที่อยู่
อ๋อ อ๋อคือจากที่แรกที่ป้าทำพอป้าล้มป่วยเขาก็ขอคืนเราก็ย้าย
ค่ะ
มาอีกที่หนึ่งก็ยังทำอยู่เย็นตาโฟเนี่ยนะพอม้า
ทำค่ะ
พอม้าเสียปั๊บ
เสียปุ๊บ
ค่ะ
เขาก็ขอคืนอีก
เขาขอคืนอีก
อ๋อที่นี่
ทีนี้ก็หน้า
เราก็
เราไม่มีเลย
ร้านไม่มีแล้ว
หน้าร้านไม่มีเราก็เลยต้องได้ย้ายไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
ครับ
เป็นบ้านเช่าตลอด
ครับ
ทีนี้เราก็เลยมาทำเนี่ยทำสาคูไส้หมูมั่งปอเปี๊ยะมั่งแล้วแต่โอกาส
อืม
แล้วขายไงก็ซาเล้งไปส่ง
ก็ขี่ซาเล้งก็ถามว่าเอาไหมคะเอาไหมคะก็ตามบ้าน
ก่อนจะเป็นซาเล้งมันคือมอเตอร์ไซค์
ครั้งแรกมอเตอร์ไซค์
ที่บอกว่าโอ้โห หลาย ไอ้นี่มากเลย
หลายช็อตเลย
หลายช็อตต่อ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 กันเลยเนาะแบบแผลไม่แห้งเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ปีชนปีเลยค่ะครั้งแรกขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกคนนึงเขาก็ขี่รถมาเราได้ยินเสียงมาละมาแต่ไกลละเรากำลังก็เลยชะลอดูเขาก็เลี้ยวมาปั๊บก็มาถูกตรง
ก็เฉียวกัน
เฉียวกันเส้นเอ็นขาด พอบอกว่าเส้นเอ็นขาดที่อยู่
เอ็นตรงไหนอะคะ
ค่ะโทษนะคะนี่ค่ะ
อืมอืมอ๋อใช่
อ๋ออ๋อ
มองไปนี่เห็นกระดูก
โอเคมีรอยอยู่
เอ้ย
กับไขมันนี่โผล่ออกมาเลย
โอ้ลึกเลย
ร้อยหวาย
ลึกมากแล้วก็มารักษาประมาณ 5-6 เดือน
เดินไม่ได้สิ
ครับ
ลูกชายกำลังเรียนพอดี เรียนปี 2นะคะ
อืม
ค่าเทอมก็หนัก
ค่าเทอมกำลังเข้มข้นเลย
คือเรา ค่าเทอมก็หนักวันลูกจะทำรายงานก็ไม่มีเงิน ให้ลูกสาวในถือตะกร้าขนมเราต้องเป็นคนขี่
อ่า
โอเค
พอมาหายตรงนี้ประมาณปีหนึ่งเดือนเดียวกันเลยเราขี่รถขึ้นไปจะไปขายของให้เขาที่บ้านพอเรา
อันนั้นโดนอะไร
มันลื่นฟึดฟึด
ขึ้นไปปั๊บ เราวางขาปั๊บนี่มันพลิกเลย
จอด อืม
กระดูกหัวเข่านี่คือหลุดไปเลยนี่ดามเหล็ก5 เส้นค่ะ
อ๋อสะบ้าหลุดเหรอคะ
ค่ะตรงนี้หลุดไปเลยหมอเขาบอกว่าทำเคสมาตั้งหลายเคสเพิ่งเห็นเคสนี้เลยคือกระดูกไม่เห็น ไม่รู้มันเข้าไปอยู่ตรงไหนของร่างกายเรา
อ๋อเหรอ
หายไปเลยค่ะหายไปเลย
ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ
ยังไม่
<laughs>
หมอเขาว่ามีเคสนี่แหละหากระดูกที่จะมา ปะเชื่อมไม่เห็นเขาก็เลยได้ใส่ เหล็กไว้5 เส้นไว้ดามค่ะ
เราก็เลยเป็นที่มาว่าอ๋อมอเตอร์ไซค์2 ล้อคงไม่ไหวแล้วล่ะ
เราก็เลย
ต้องเป็นซาเล้ง
ต่อซาเล้ง
ขายอะไรบ้างโรตีกรอบ
มีข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ข้าวคลุกกะปิ ก๋วยจั๊บ
ทำแต่ละเมนูอ่ะยากทั้งนั้นเลยอ่ะข้าวคลุกกะปิก็ยาก
เครื่องเยอะ
จับเครื่องเยอะ
อันนี้เป็นเราไปขายที่ไหนตามบ้านหรือว่า
ตามบ้านสมมุติเราออกไปปั๊บเราก็ถามคนที่เขาเคยทานแบบมีร้านมอเตอร์ไซค์มีธกส.มีพวกไอ้บริษัทประกันนี่เราก็เข้าไปถามถ้าเราไปเช้าหน่อย
วันนี้มีอันนี้อันนี้นี้
เขาก็จะถามว่าเอ้าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างอย่างนี้ถ้างั้นก็แวะมาถามถ้าวันไหนที่เขายังไม่ทันได้ซื้อของทางอื่นเขาก็จะซื้อของเราไปแต่ก็ขายหมดทุกวันแต่มีบางช่วงก็ขายไม่หมด ช่วงขายไม่หมดแล้วก็เริ่มเป็นหนี้ เพราะว่า ช่วง หลังๆมาลูกเรียนนี่ลูกสาวเพิ่งจบ เมื่อเดือนมกรานะคะ
พี่เชาอยากเจอน้องกิฟต์เหรอ
อยากเจอ
เอางั้นไม่ต้องมา
มาแล้วสวัสดีคุณแม่
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum ยอมเป็นหนี้เพื่ออนาคตของลูกๆ
ที่เป็นหนี้เพราะว่าลูกกู้เรียนกยศไม่ได้สักคนเลยค่ะเราจำเป็นเราก็ต้องกู้เงินรายวันมั่งกู้เงินคนรู้จักมั่งเพื่อมาให้ลูกเราได้เรียนจบ
ใน VTR บอกว่าน้องๆอ่ะกู้อะไรนะกยศไม่ได้เลย
ค่ะไม่ได้
มันทำไมอ่ะ
เพราะว่าลูกชายนี่เหมือนกับว่าเขาไม่เซ็นรับรองให้นะคะต้องมีผู้ใหญ่บ้านนะคะช่วยเซ็นอันนี้เขาเซ็นเสร็จแล้วบางทีไม่ใช้หนี้เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะเซ็นให้เราทีนี้พอลูกชายอยากเรียนเราก็ไม่รู้ทำไงกู้
อ๋อหมายถึงว่าบ้านอื่นเหรอพี่ใจ
ค่ะ
ลูกบ้านคนอื่นๆเขาแบบผู้ใหญ่เซ็นให้ก็ไม่ใช้กยศ
เขาก็เลยแบบเหมือนกับไม่อยากเซ็น
คอยโดนไปด้วย
เรียนเสร็จแล้วก็หนีเลย
โดนหางเลขไปด้วยใช่ไหม
ตอนนี้
แย่เลย
ตอนนี้ลูกสาวนี่ มากู้ตอนช่วงม.5 ม.6 กู้ประมาณ10,000 หรือ 20,000ตอนนี้ปีหนึ่งที่เขาเรียนนะคะก็กู้ได้แต่ลูกสาวนี่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
เก่งมาก
เกรดเขาตก ก็เลยให้เขาออกเลยพอออกปั๊บนี่เราก็ ค่าใช้จ่ายเลยเยอะเพราะว่า พอจะกู้ต่อเขาบอกว่าเราเรียนเฉพาะภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์ถ้าเรียนภาคปกติจะกู้ได้ถ้าเรียนภาคพิเศษเขาจะไม่ให้เรากู้เลย
คือเวลาคุย เรื่องลูกสาวให้เขาเล่าเองดีกว่า
เฮ้ยหมา
เรียกลูกสาวมาดูอยาก
แม่ไม่ต้องเล่าให้ลูกเล่าเองดีกว่า
พี่เช้าอยากเจอน้องกิฟต์เหรอ
อยากเจอ
เอางั้นไม่ต้องมา
มาแล้ว
จะแกล้งพี่เชาซะหน่อย
สวัสดีคุณแม่
โทษนะตอนแรกๆเรียกอะไร
พี่ใจ
ตอนนี้
คุณแม่ ครับผมโหอยู่ขอนแก่นไกลๆอ่ะ
กิฟจบอะไรมาคะ
นิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์
กิฟอายุ
ไปสอบเน
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ22ค่ะ
22
เพิ่งจบเลยเนาะ
ครับผมนะฮะน้องกิฟที่บ้านตอนนี้คนสั่งอาหารเยอะไหมลูก
ก็มีสั่งอยู่ค่ะแล้วก็โรตีกรอบก็ทำส่งเขา
แล้วเขารู้ไหมว่าลูกสาวบ้านนี้น่ารักเขารู้ไหม นั่นแน่ ถ้าสมมติว่าสั่งกรุงเทพมีไหม
ส่งได้ค่ะ
เอาส่งได้นะ โอเคเดี๋ยวพี่เช้าขอที่อยู่ไว้หน่อย
นี่
อะไรที่มันไม่เสียโรตีกรอบแล้วอีกขนมอะไรอีกที่สามารถเก็บไว้ได้หลายๆวันส่งกรุงเทพได้
น่าจะโรตีกรอบ
อย่างเดียวเนี่ยค่ะ
อย่างอื่นส่วนมากจะเป็นกับข้าว
ของสดเลยใช่ไหมโอเค
แนะนำ
เดี๋ยวอุดหนุน
แนะนำน้องจิ๊บนะฮะเราคนรุ่นใหม่ ไปส่งของ ตามบ้านนะขอไลน์เขาไว้แล้วเป็นไลน์กลุ่ม นะฮะ
แล้วก็ถาม
วันนี้ว่ามีอะไรอะไรอะไร
แจ้งก็ได้วันนี้มีอะไรบ้าง
สัก100 คนเนี่ยไลน์กลุ่มเนี่ย100 คนวันหนึ่งทานสัก 30-40 คนก็เราก็เพิ่มยอดได้
จะได้มีออเดอร์ล่วงหน้า
ถูกหรือไม่ก็สมมติมีสินค้าใหม่ๆก็แจ้งในไลน์
ในไลน์กลุ่มขอไว้เลยตั้งไลน์กลุ่ม
ขนมทำขนมอื่นมั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สาวส่งเลยคิดถึงจ้าโรตีกรอบ
โรตีกรอบ
ทีนี้เห็นบอกทีนี้ลูกจะเริ่มช่วยแม่แล้วใช่ไหม
ค่ะเขาบอกว่าให้เขาสอบได้ก่อน
ครับ
เป็นหนี้ที่ไหนก็เดี๋ยวกิ๊บจะช่วยเขาว่าอย่างเงี้ย แล้วก็บ้านไม่มีอยู่เดี๋ยวก็ดูก่อนอยู่เฉยๆเขาบอกอย่างนี้
นี่
ก็ช่วยกัน
แล้วพี่ชายอ่ะ
พี่ชายก็ตอนนี้ประสบอุบัติเหตุค่ะคือขาหักยังเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ธรรมดาก็ทำงานอยู่ใช่ไหม
ทำ
เห็นบอกเพิ่งทำงานได้6 วันปุ๊บอุบัติเหตุเลยขาหัก
พาหัวหน้าไปทิ่ม <laughs> รถปาเจโร่ตัดหน้านะคะตอนนี้กำลังฟ้องร้องกันอยู่ เพราะเขาจะให้แค่ 30,000 แต่ค่าผ่าเขาไป200,000 กว่าแล้ว
เห็นแม่เหนื่อยอย่างเงี้ยกิ๊บรู้สึกไงบ้าง
สงสารแกอยู่ค่ะหนูก็ ถ้าหนูมีงานทำหนูก็สู้ เพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้ว แล้วบ้านเราก็ยังไม่มี
ตอนนั้นแม่กู้ทีนี้เราจะเริ่มกู้ให้แม่แล้ว นะ
ค่ะ
ก็ขอให้ได้งานไวๆเนาะจะได้มีเงินมาช่วยเหลือกันเนาะคุณแม่จะได้สบายขึ้นตอนนี้เป็นหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่ใจ
80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาทค่ะพี่เป๊ะ
80,000 กว่าบาทกินเลย
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ชุดนักเรียนน้อมจิต
อภัยไม่ผ่าน
เรื่องผม
กดมา สามผ่านเข้ารอบ
รับไปก่อนนะคะ 4,000 บาทค่ะ โอเค เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นจากกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ เริ่มจากอาแอดค่ะ
ครับจากที่ แบบ เป็นคนเรียนหนังสือด้วยนะ เรียนหนังสือด้วยถือว่าเป็นไอดอลของลูกได้สบายเลยตอนนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วเนี่ยมาครึ่งทางแล้วเพราะลูกจบแล้วใช่ไหมไอ้นี่ 80,000 บาทเนี่ยผมว่าเป็นจิ๊บๆเลยสำหรับลูกสองคนที่จะมาดูแลในอนาคตนะครับ ก็อยู่ที่ คนโตผู้ชายอูใช่ไหมชื่ออูใช่ไหม
น้องอูค่ะ
น้องอูหายเมื่อไหร่เนี่ยเขายังไงก็ต้องมาดูแลแม่ด้วยการทำงาน แล้วก็น้องกิฟนี่ก็มีอนาคตมีงานดีๆทำแน่นอน นะครับแล้วก็เขาก็รัก ครอบครัวรักแม่ด้วย ยังไงผม ว่าชีวิตต่อไปนี่ สุขสบายแน่ เพราะว่ามีลูกสองคนช่วยดูแล ขอให้บั้นปลายชีวิตมีความสุขแล้วก็ลูกทั้งสองคนประสบความสำเร็จในการทำงานแล้วก็ดูแลแม่ด้วยครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จิ๊กค่ะ
ฟังดูแล้วนะคะ พี่ว่าไม่ลำบากนะต่อไปเนี่ยที่จะก้าวต่อไปเนี่ยเพราะว่าลูกชายแค่ขาหักระยะสั้นๆเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็น้องกิฟเนี่ยดูว่ากี้เนี้ยเป็นคนเอาการเอางานเป็นวัยรุ่นที่มองแล้วเป็นเด็กที่ทำมาหากินนะ วัยรุ่นแบบนี้หายากนะดูแล้วเนี่ยจะเป็นเด็กที่ดูแลแม่ได้นี่ 80,000 เนี่ยพี่จิ๊กว่าไม่นานหรอกจะต้องใช้หมดแน่นอนนะคะเพราะว่าคอยเวลาแป๊บเดียวเองนะคะเดี๋ยวน้องกิฟได้งานได้การทำทุกอย่างจัดสรรให้มันเป็นที่เป็นทางทุกอย่างก็จะเข้าที่หมดแล้วก็หนี้สินก็จะหมดไปนะคะขอพระคุ้มครองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เชาค่ะ
แน่นอนครับเหมือนที่พี่อาร์ตบอกแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันกำลังเห็นแสงอยู่ที่นั่นแล้วแค่เดินใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งก็จะเดินไปถึงแสงนั้นที่เราเห็นเชื่อว่าน้องกิฟจะช่วยคุณแม่อย่างเต็มที่เพราะว่า เห็นคุณแม่ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆสิ่งแรกที่น้องทำได้สำเร็จแล้วคือการเรียนจบสิ่งที่สำคัญที่ต่อไปก็คือน้องคงตั้งใจว่าสภาพความชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเราต้องดีขึ้นผมเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งแรกที่น้องคิดว่าจะต้องทำให้ได้และผมก็เชื่อว่าทำสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ใจรอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกัน ส่วนลูกชายคนที่อยู่กับคุณพ่อใช่ไหมครับเขามีครอบครัวไหมยัง
ยังเลยค่ะ
ก็ยังไม่มีแต่นานๆก็จะมาช่วยแม่บ้างอะไรบ้างก็จึงถือว่าเป็นลูกที่กตัญญูนะครับนึกถึงแม่ตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นก็รอเวลาแป๊บเดียวครับความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อมแค่นั้นเองและที่สำคัญตอนนี้พี่ใจร้านอาหารที่บ้านที่ทำอยู่เป็น Delivery Facebook ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมใจนะคะ
สมใจแค่นั้นเอง
ค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ตั้งชื่อให้ใหม่เดี๋ยวได้ไหม
สมใจอร่อยเหาะ อย่างนี้ก็ได้
ใจอร่อยเหาะ
มันจะได้เพราะคนชื่อสมใจมันเยอะไงเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าพี่สมใจทำอาหาร แล้วก็ขยันโพสต์รูปที่ น้องกิฟเนี่ยทำนู่นทำนี่ทำอาหารนะครับแล้วก็ เวลาแพ็คอาหารเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ขึ้นวันนี้มีข้าวคลุกกะปิวันนี้ก๋วยจั๊บวันนี้ขนมจีนน้ำยา
โรตีกรอบต้องมีด้วย
ถูกต้องแล้วก็โรตีกรอบอย่างที่พี่แอดบอกทำไลน์กลุ่มก็ได้นะจาก Facebook ก็บอกให้ไป add ไลน์ที่นี่นะตั้งชื่อใหม่ตั้งกลุ่มใหม่ผมว่าน้องกิฟเนี่ยน่าจะรู้แล้วก็บอกว่าให้ไปที่กลุ่มนี้ให้ไปที่ไลน์นี้แล้วเดี๋ยวจะมี community ของพี่สมใจเองเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่กินอาหารชอบร้านอาหารพี่สมใจเพราะฉะนั้นมันก็จะมียอดขายเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วเดี๋ยวผมก็จะอุดหนุน โรตีกรอบสัก10 ชุดนะนะครับผมยังไงเดี๋ยวฝากเบอร์ฝากที่อยู่ไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้ไลน์หาน้องกิฟแล้วก็คุยกับน้องกิฟว่า
เป็นในเรื่องของการ
โอ้ยโรตีล้วน โรตีล้วนๆไม่ต้องห่วง
ไม่มีอะไร
โอ้ยกรอบหวานเจี๊ยบแก้วหู สั่งสัก10 ชุดถ้าอะไรอีก10 ชุดเนี่ย สั่งไปเรื่อยๆนะครับผมกินให้ฟันผุกันไปเลย นะครับยังไงก็ขอให้พี่สมใจโชคดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ผมว่ามีลูกที่น่ารักอยู่แล้วดูจากทรงน้องกิฟแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กที่อย่างพี่จิ๊กบอกว่าน่าจะเป็นเด็กที่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรรู้ว่าตัวเองจะต้องมีหน้าที่แบบไหนนะครับขอให้โชคดีทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ขอให้ร้านพี่สมใจสมใจอร่อยเหาะขายดีๆนะครับนะฮะกิฟเอาไว้ติดผมแต่ความรักของผมมีเอาไว้ติดใจครับ
สรุปก็เข้ารอบครับ
ก็ชอบทุก คำถามเลยเราก็ตอบทุกคำตอบเลยค่ะเขาแนะนำมาให้เรา ลงเฟซลงอะไรให้อย่างเงี้ยพี่เชาเขาแนะนำมาก็ชอบค่ะ แล้วก็เขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจเรา จากที่เราเคยเป็นหนี้เป็นสินเยอะๆในนี้ลูกเรียนจบแล้วเราก็ตั้งใจที่ว่าจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินต่อไปค่ะ Facebook นะคะใช้ชื่อสมใจชาญศิลป์ที่เป็นลูกแมวนะคะ ก็ทำของขายมีโรตีกรอบมีทุกอย่างค่ะ วันไหนที่เรามีตัวไหนเราก็จะลงให้ลูกค้าได้ชมถ้าสนใจก็เข้ามาในเพจนี้เลยนะคะสมใจชาญศิลป์ค่ะที่เป็นลูกแมวนะคะ
ลูกหนี้คนต่อไปคุณนุชจากนครปฐม
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ถ้าย้อนกลับไปได้หนูไม่เอาเลยแฟนมันลำบากเหนื่อยก็ต้องทนทั้งขาทั้งอะไรเนี่ยร่างกายเราไม่ไหวถ้าเราไม่ออกไปทำคนที่บ้านก็จะไม่มีกิน
วีรกรรมสามีติดยาติดผู้หญิงและติดคุก